สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวหนังอินเดียนะ เรื่อง Shivaay ศิวะนั่นแหละนะ เอาชื่อพระศิวะแต่ว่า มีคำว่ายะเข้ามาด้วยศิวยะศิวยา เป็นชื่อของพระเอกนะครับ เรื่องนี้เป็นหนังปีสองพันสิบหก นะโอ้โหสิบปีแล้วนะ เพิ่งได้ความจริงดูเลยไปแล้วรอบหนึ่ง ดูอีกรอบก็ ก็สนุกยังสนุกอยู่ แง่หนังอินเดียเนี่ยนะ เขาทำออกมาได้ ผมว่าฉากแอคชั่น ฉากซึ้ง ฉากรักก็ทำดี มีเพลงแทรก เรื่องนี้เพลงเขาไม่ใช้วิธีไม่เอาเพลงมาเป็นแบบ มาเต้นมาอะไรนะ เป็นเพลงแบบดำเนินเรื่อง อย่างเช่นตอนจีบกันก็ไปเที่ยวไปโน่นไปนี่ก็เป็นเพลงเพลงหนึ่งไป นะแล้วก็ เพลงตอนที่เขาเลี้ยงลูก ก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่ง นะปีนเขาโน่นนี่นั่น เพลงเขาใช้วิธีดำเนินเรื่องแทน นะเพื่อให้ ระยะเวลามันก้าวเร็ว ผ่านไปอย่างรวดเร็ว นะ เรื่องนี้เป็นเรื่อง ชื่อไทยเขาให้ชื่อด้วยไต่ระห่ำ ล่าเดนคน โอ้โหฟังชื่อแล้วนี่ หนังมันแบ่ง แบ่งเป็นส่วนชัดเจนเลย นะ ส่วนแรก ส่วนพระเอกกับนางเอกจีบกัน นางเอกเป็นชาวเป็นนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวชาวบังกาเลีย นะ มาเที่ยว ที่อะไรเทือกเขาของ ของอินเดียนะ แล้วก็มาปีนเขา นะครับพระเอกนี่เป็นผู้พาไป พาไปปีนแล้วก็ ประสบอุบัติเหตุ นะหิมะถล่มคนอื่นรอดหมดพระเอกกับนางเอกเนี่ย ไปประสบภัยด้วยกัน ก็เลยปิ๊งกัน นะแล้วก็รักกัน อยู่ด้วยกัน แล้วก็ท้องนางเอกท้องนะครับ นางเอกนี่ไม่อยาก ไม่อยากมีลูก เป็นนักท่องเที่ยวนะฝรั่งอะ ท้องปุ๊บก็อยากจะเอาออก พระเอกบอกไม่ให้เอาออก ให้เอาไว้ รอก่อนสักสิบเดือน แล้วคุณจะไปไหนก็ได้ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่เอาอ่ะ เพราะว่าเขาคือนางเอกเขาอยากจะกลับบ้านอยู่แล้วเขาเขาจะไม่เอาลูกเอาไว้อยู่แล้วเพราะว่าเขาบอก มาเที่ยวแล้วก็กลับบ้านแค่นั้นเอง นะแต่พระเอกเนี่ยบอกว่าขอไว้ นะ แล้วก็เป็นอย่างนั้น นางเอกจัดให้ ได้ลูกมาคนหนึ่งเป็นผู้หญิงพูดไม่ได้ นะเป็นใบ้ เป็นใบ้ แต่ว่าหน้าตานี่ไปทางนางเอกหมดเลยผมบลอนด์ หน้าเป็นฝรั่งเลย นางเอกก็กลับไป ไม่กล่าวหาเลยเลย ไม่กล่าวถึงเลย ตอน คือคลอดปุ๊บ ไม่อยากเห็นหน้าด้วยซ้ำ โอ้เป็นแม่ที่ใจร้ายมาก คลอดแล้วก็พอหายก็ไปเลย คือไม่อยากจะคิดถึง นะมีแต่เขียนจดหมายทิ้งไว้ ให้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ เขามีชื่อเยอะแยะแต่ว่า ให้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ไม่ต้องบอกเขา เพราะว่าเขาอยากจะลืม อยากจะลืมลูกดูสิ แต่พ่อไปบอกลูกว่า แม่ตายแล้ว นะแล้วเขาก็เลี้ยงลูกมา เลี้ยงแบบ โอ้สนิทกันจะกลับเป็นเพื่อนเลย นะ แล้ววันหนึ่งแผ่นดินไหว พอแผ่นดินไหว ข้าวของก็พัง ละเนระนาด ลูกไปเจอจดหมายของแม่ เอ้าแม่ยังไม่ตายเนี่ย ก็เลยโมโหพ่อเลย โมโหพ่อทำไมถึงโกหกว่าแม่ตายพาเขาไปเดี๋ยวนี้เลย นะอยากให้พาเขาไปไปหาแม่ที่บัลแกเรีย พ่อเขาก็ ทนลูกตื้อของลูกไม่ไหวเพราะลูกโมโหโกรธมาก ที่โกหกเขา ก็ต้องพาไป นะครับ ไปถึงนี่ ที่อยู่ที่แม่ให้มา หายไปแล้ว พ่อแม่ไปมีสามีไง ไปแต่งงาน ไปแต่งงานกับคนรวยเลย นะครับ ไปถึงปุ๊บ เจอที่อยู่ก็ไม่เจอแล้วทีนี้ไม่รู้จะไปไหน ก็เลยไปสถานทูต ให้ตามหา ชื่อนี้ชื่อนี้ นะสถานทูตก็ตามหาแต่พอออกมาเนี่ย ไปอยู่โรงแรม แล้วไปเจอเหตุการณ์ เอ่อค้ามนุษย์ อ่าเราตอนนี้เราเริ่มเห็น เอ่อ หนังเขาเรียกว่าอะไรองค์ใหม่แล้ว นะองค์แรกเป็นพระเอกกับนางเอกองค์สองเป็นเลี้ยงลูก องค์สามเนี่ยจะเริ่มมาทางแอคชั่นแล้วทีนี้ ไปเจอพวกค้ามนุษย์ นะเอาเด็ก ไปส่งให้กับ พวกคนรวยๆที่วิปริตทางเพศ นะเอาเด็กไปส่งให้ขาย พระเอกเห็นอย่างนั้น ก็คิดถึงลูกตัวเอง ก็เลยไปช่วยแจ้งตำรวจ ซัดซะไอ้ คนรวยหมอบเลย แต่ว่า พอไปส่งปุ๊บ เหมือนกับว่าตำรวจมีส่วน นะครับ อืม แล้วก็เห็นว่าพระเอกมีลูก นะ ตำรวจก็ต้องจับตามหน้าที่ นะออกข่าวเลย ว่าโหนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย จับคนค้ามนุษย์ได้ พวกค้ามนุษย์มันต้องแค้นอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยมาลักพาตัวลูกของเขาไป เขาก็ตามล่า ช่วงนี้จะเริ่มเป็นฉากแอคชั่น บนท้องถนน อย่างมัน และกล้องอินเดียนี่โอ้โหไอเดียเขา เหมือนเคลื่อนกล้องแบบ วูบเข้าไปแล้วก็ จ่อหน้าแล้วก็ออกไกลๆแล้วก็วูบเข้าไปจ่อหน้า โอ้ ขณะที่รถกำลังไล่ล่านะ แล้วรถบนท้องถนนบังกาเลียนะครับ เยอะมาก เหมือนกับปิดถนนถ่ายเลยหนังเรื่องนี้นะ แอคชั่นนี้ โอ้หนังอินเดียนะครับ ถึงมันจะ slow motion ถึงจะ เหลือเชื่อซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย แต่มันมันมาก นะแล้วก็ตามไม่ทัน นะถึงเขาจะทำลาย อ่าพวกค้ามนุษย์ได้หลายคน นะแต่ว่าก็ยังตามไม่ทัน ก็วิ่งนะ นะและ คนเขาก็เยอะ พอ พอตามไม่ทัน ตำรวจกลับมาจับเขาทีนี้บอกว่าเขานั่นแหละ เป็นคนลักพาตัวเด็กคนนี้ แล้วก็อ้างว่า เอ่อตัวเองเป็นพ่อเป็นลูกทั้งๆที่หน้าตาไม่ได้เลย เพราะลูกเขาออกหน้าฝรั่งไปทางแม่หมดเลยไง เขาเนี่ยเป็นหน้าอินเดียเลย ก็บอกว่าไอ้นี่ต้องลักพาตัวเด็กมา กลายเป็นว่าถูกจับ แต่พระเอก ไม่ยอมอยู่แล้ว นะเขาต้องไปช่วยลูกเขาและสถิติการลักพาตัวนี่เจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยจะถูกส่งออกนอกประเทศ เขาต้องหาให้ได้ หาลูกเขาให้เจอก่อนเจ็ดสิบสองชั่วโมง เขาก็แหกคุกออกมาเลย แหกถล่มทลายโรงพงโรงพักเนี่ย พังเป็นระเนระนาด ตำรวจจับเอาไม่อยู่ นะ และ เขาก็ไปอะไร มีแม่เมียของเขาอะ นางเอกอ่าซึ่งไปมี สามีใหม่ สามีเห็นข่าว นะครับ แล้วก็บอกว่าและเห็นหน้า เห็นหน้าพระเอกด้วย บอกว่าให้ให้นางเอกเนี่ย ไปช่วยตามหาลูกได้แหละเพราะเอาเป็นลูกของของคุณเองโอ้สามีดี นะเข้าใจพูดง่าย ให้ไปเลย ให้เมีย ไปช่วย แฟนเก่าตามหาลูก นะ ก็ไปช่วยกันกับเจ้าหน้าที่ทูต คนหนึ่งแล้วก็พวกแฮกเกอร์อีกคนหนึ่งที่มาช่วยกัน นะ และพระเอก ตอนที่ไปหานี่ เพราะว่าเขาจะเอาเด็กไปขายใช่ไหม เขาก็ไป หาตรงที่สถาน ที่มีโสเภณีมีอะไร ไปตรงนั้นก่อนเลย เพื่อไปหาลูกเขา พอไปถึงก็โอ้โหถล่มเลยนะครับ ลากเป็นหน้ากร ช่วยเด็กออกมาได้เยอะเลย เป็นข่าวใหญ่โต นะใหญ่โตขนาดนั้น ไอ้พวกค้ามนุษย์ไม่ยอมอยู่แล้ว แน่นอนว่าถล่มเขา ก็เกิดฉากแอคชั่นโน่นนี่นั่น นะอย่างมัน ไปหาต้นตอก็คือตำรวจ ตำรวจนี่เป็น ผู้สมรู้ร่วมคิด แต่มันก็ไม่มีแค่นายเดียวนะครับไม่ได้มีทั้งหมด และเป็นตำรวจ ที่เป็นระดับผู้กองเลยมั้ง นะ โอ้โหพระเอกช่วงนี้ ถ่ายทำไว้บนภูเขา ตอนที่ล่ากับตำรวจเนี่ย ภาพงดงามมาก แอคชั่นนี่เหลือเชื่อแล้วก็สวยงาม นะแต่คราวนี้เขากำลังเอา เอาผู้หญิงไปส่งออกนอกประเทศนี่พระเอกไปตามแล้วก็ช่วยได้ นะ ตอน ฉากแอคชั่นตรงนี้เนี่ย สุดยอดนะครับ พระเอกโคตรอึด ทนตกหน้าผาไม่เป็นไรคิดดู ตกหน้าผาขณะที่ตกหน้าผาลงมาเนี่ยยังสู้กันนะ สู้กันขณะที่ตกลงมาโอ้โหอินเดียมันทำเหลือเชื่อมั้ง คนเราขณะที่ตกหน้าผามันจะมีเวลาเหรอใช่ไหม อันนี้ขณะที่ตกหน้าผานี่หัวฟาดหินยังไม่เป็นไรอ่ะ สู้กันต่อ นี่คือหนังอินเดีย ไม่สนใจตรรกะความเป็นจริงไม่สนเอามัน จบด้วยแบบซึ้งๆน้ำตาซึมเลย นะครับหนังเรื่องนี้นี่ เรื่องดราม่าระหว่างลูกเมียเนี่ย นะมีตุ๊กตาตัวหนึ่งเป็นตัวแทน ลูกนี่ พอเจอแม่ปุ๊บแม่อยู่กับคนรวย โอ้โหหลงระเริงเลยพระเอกก็เลยคิดว่าลูกคง คงจะอยากอยู่กับแม่แล้วล่ะเพราะอยู่กับเขามัน เขาเป็นแค่ไกด์อะ ไกด์นำเที่ยว แต่แม่เนี่ยอยู่กับคฤหาสน์เลย มีตุ๊กตาเต็มห้อง ชวนพ่อมาดูเนี่ย พ่อก็ซึมเลย กลับบ้าน นั่งเครื่องบินกลับบ้านไปคนเดียว ตอนจบนะครับ กำลังจะนั่งเครื่องบินกลับบ้านลูกมาโมโหพ่อพ่อไม่ชวนกลับ แต่ตอนนี้ซึ้งมาก ทำไมพ่อถึงหนีไปทำไมพ่อถึงทิ้งหนู ลูกตบตบตีพ่อตีแบบโมโหพ่อทิ้งเขา และก็จบอย่างนั้นนะ เราเลยไม่รู้ว่าลูกอยู่กับใครอยู่กับแม่ หรือว่าอยู่กับไปกับพ่อกันแน่ กอดกันแล้วก็จบโอ้โหหนังเรื่องนี้นี่ เอาซะแบบ น่าจะเฉลยหน่อยนะพูดง่ายคือให้คนคิดเอง ว่าลูกจะอยู่กับใคร เออ ไอเราก็เชียร์พ่อแล้วพ่อพ่อพ่ออยู่คนเดียวไง อย่างนั้นแล้วก็ลูกอยู่กับพ่อมาตลอด แม่เนี่ยไม่ต้องการลูกเลย จะอยู่มาชุบมาเปิกว่าเฮ้ยคุณดูแลลูกไม่ดี เดี๋ยวฉันจะดูเอง อยู่ๆไปขอมาเฉยๆดื้อๆแล้วพระเอกก็ให้เฉย เออเอา แต่ถ้าจะหักก็หักตรงนี้ นะครับหนังสนุกมาก เดิมเนินเรื่องอะไรซึ้งดีแต่ว่าตรรกะตรงเนี้ย แม่จะมาขอลูกให้เฉยเลย งงเหมือนกันนะ ทั้งที่ตัวเองเลี้ยงมาตลอดและแม่นี่ไม่ต้องการลูกเลยตั้งแต่ต้น อยากจะทำแท้งด้วยซ้ำ เราเห็นแล้วอืมมันไม่ใช่แล้วหนังแบบนี้ นะตรงนี้ หักคะแนนเลยตรงนี้นี่ ถ้าให้คะแนนผมให้เก้าเต็มสิบ สนุกมาตลอด มาตอนจบนี่แหละ นะไม่เฉลย แล้วก็อะไรวะ แม่ เอาลูกไปเฉยเลย นะ มันไม่ใช่ตามตามหลักความเป็นจริงพ่อไม่ยอมอยู่แล้ว รู้ว่าลูกชอบแต่ว่า พ่อจะยอมเหรอ แม่ไม่ได้ต้องการลูก ตั้งแต่ต้นนะ อันนี้นี่ ขัดใจพูดง่ายๆนะครับ อ้าวลองหาดูนะครับ Shivaay หนัง ปีสองพันสิบหก ภาพสวย ดำเนินเรื่องดีแต่งเป็นองค์ชัดเจน แอคชั่นนี่ slow motion ตามสไตล์อินเดียแต่ว่า ไม่ไม่ขัดใจเลยนะครับสนุก ดำเนินเรื่องดีมาก ซึ้งครบรสมีตลกมียิ้มอมยิ้มดูไปยิ้มไป มัน นะ โอ้หลายรสหนังเรื่องนี้ แนะนำให้ทุกคนไปดูนะครับหนังอินเดีย โอ้โหวันนี้ผมดูสองเรื่องเดี๋ยวจะมารีวิวฟังอีกเรื่องนึง เป็นสไตล์แบบ วิทยาศาสตร์ก็ไม่ธรรมดานะหนังอินเดียเนี่ย นะเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ